โรงเรียนมหาชัยวิทยาคม บ้านเลขที่ 116 หมู่ที่ 2 ตำบลมหาชัย อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ผู้อำนวยการโรงเรียน นายไกรศรี ภิรมย์ จำนวนครู 16 คน จำนวนนักเรียน 235 คน ชื่อนวัตกรรม สังคมศึกษาในห้องเรียนเมตาเวิร์ส ครูผู้จัดทำ นางสาว Phetcharat Philarat กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนมหาชัยวิทยาคม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงจำเป็นที่จะต้องจัดการเรียนรู้วิถีใหม่ New Normal โดยนำเทคโนโลยีในยุคดิจิทัลมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเมตาเวิร์สนั้นเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสม และสามารถสร้างองค์ความรู้สำหรับผู้เรียนได้เป็นอย่างมาก ที่สำคัญยังตรงกับแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่สอดคล้องกับสถานการณ์ และสอดคล้องกับนโยบาย แนวทางของหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสภาพความพร้อมและศักยภาพของโรงเรียนต่อไป รูปแบบและวิธีการในการสร้างนวัตกรรม โดยใช้ NKP 4.0 Educational Model ของ สพม. นครพนม เป็นหลักในการทำงาน การดำเนินการสร้างนวัตกรรมสังคมศึกษาในห้องเรียนเมตาเวิร์ส มีรูปแบบและวิธีการดำเนินการดังนี้ 1. N Necessary Factor ศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการ และวิเคราะห์รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ศึกษาหลักสูตร จุดมุ่งหมายของหลักสูตร คำอธิบายรายวิชา มาตรฐานตัวชี้วัด และคู่มือจัดกิจกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ศึกษารายละเอียดของเนื้อหาที่จะนำมาสร้างนวัตกรรม จากหลักสูตรและหนังสือเรียนวิชาสังคม เนื้อหาที่สอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กำหนดจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมของเนื้อหา สร้างนวัตกรรม โดยนำเนื้อหาไปออกแบบให้สวยงามในแอปพลิเคชัน Canva และนำไปสร้างเกมในเว็บไซต์ Kahoot จากนั้นนำเนื้อหาและเกมที่ออกแบบไปสร้างห้องเรียนในเว็บไซต์ของ Metaverse 2. K Keep Improving System Efficiency นำนวัตกรรมสังคมศึกษาในห้องเรียนเมตาเวิร์สไปทดลองใช้กับกลุ่มทดลอง และนำมาปรับปรุงแก้ไขให้มีความสมบูรณ์ น่าสนใจมากขึ้น 3. P Progress ความก้าวหน้าของนวัตกรรมที่มีต่อการพัฒนาทำให้นักเรียนเกิดความพึงพอใจต่อบทเรียน ผลลัพธ์ ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ครู สถานศึกษา มีดังนี้ นักเรียน 1. นักเรียนสามารถเรียนรู้เต็มตามศักยภาพอย่างต่อเนื่อง 2. นักเรียนมีความสนใจกระตือรือร้นในบทเรียนเพิ่มมากขึ้น 3. นักเรียนมีความสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองทุกที่ทุกเวลา และ 4. ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนสูงขึ้น ครู 1. ครูสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ 2. ครูสามารถจัดกิจกรรมได้หลากหลายรูปแบบ สถานศึกษา 1. นวัตกรรมชิ้นนี้สามารถขยายผลให้กับครูในโรงเรียน เพื่อนำไปเป็นแนวทางประยุกต์ใช้ให้กับวิชาอื่นๆ ได้ และ 2. โรงเรียนเกิดนวัตกรรมที่ก่อให้เกิดการพัฒนาผู้เรียน แนวทางการพัฒนาต่อไป 1. พัฒนานวัตกรรมให้มีการบูรณาการข้ามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และ 2. พัฒนาให้นักเรียนสามารถใช้เมตาเวิร์สเป็นที่สะสมผลงานของตนเองได้